พวกมึงมาทำอะไรอะน่ะพวกมึงอะไป็นตังแกพวกจีิงๆทำไมวะอะอะไรวะเย่พูดไม่รู้เรื่องละเอทีเอาแม่งดิ เขาตีกันแล้วอ่าไปไปตามแผนเลยอ่ะ <laughs> บอกแล้วไงว่าอย่ามาแยมเฮ้ยพี่ตำรวจมา